หลายคนพวก เออม่วนม่วนม่วนเอาพวกนั้นนะซะนะบักโดบักอย่างบักเดชมาป่ะโอ้จะอะไรมาเออยาวยาวยาวซะนะเพราะว่าแต่ว่าไม่อย่างกะยาไปให้ซาเดโก้ได้ชนะมือนี้เพราะว่าคนหน่อยก่อนก็ยังสูสีกันเนาะให้พี่น้องให้ไอ้เขาพี่น้องซาเดโก้เขาชนะได้มือนี้
คนบ่หลายแต่ใจใหญ่
เออคนเมื่อไหร่จะใจสู้สุดยอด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 ไอ้ป่าดนาทีสุดท้ายไทยเกมเนาะไอ้ไอ้คอยได้เฮ็ดคอยนะบ่สู้เว้าแท้ได้สู้ต้องให้ซาเดโก้ได้ชนะเพราะว่าทีมสู้เป็นร้อยเปลี่ยนคนมาสั่นโอเคแปลว่าแปลว่าแต่ว่าไม่อย่างกะยาเนาะเชียวเนาะหักแพงกันม่วนแมนยูเปลี่ยนตลอดแม่นบอกยังว่าโอเคขอขอขออีกบาทหนึ่งเด้อเจอกับเบสโควิน่าโอเคหลังจากเตะบาแล้วตอนพี่น้องจะได้เซลเบาแล้ววะเมาแล้ววะเซลไอ้เหี้ยเราเพิ่งเตะต่อดูบัลวะกดไปเซลกดไปวันนี้อายใหญ่ไปเลยตามตามไอ้ไป
สบายดีเด้อ
เออโอ้สุดยอดเลย
กดไลค์กดแชร์เลยเด้อซ่องนี่นำตลอดเด้อ
เออแท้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 
นำตลอด เอฟ ซี
แน่นอน เอฟ ซี แน่นอนอันนี้ เอฟ ซี โอ้สุดยอดเลย
I'm your biggest F C man.
เอามาไอ้มาสุดยอดเลยเมื่อนี้
Happy Saturday.
Happy Saturday โอ้ยดีใจเลยเจ้าเดี๋ยวโอ้จะสู้กับเขาเอ้ยเอาอย่างวะไหวเนาะไหวเนาะเอาน้ำล่าโอ้ได้ได้ได้ให้ได้กินวะบ้านกูขายบ้านเย็นเพราะว่าอย่างสมัยตะกี้บุมีทีวีเบิ่งเลยสกายเลเดอร์ต้องไปบ้านกูเลยกูต้องขายบ้านเย็นอันนี้เออขอบใจได้ที่มามามาแวะมาเยี่ยมยาม ไหววะไหววะเนี่ย กินกันที่โคยอนเด้อ โอ้ไม่ยังเลยไม่ยังอันนี้โตดังเลงเลยเนี่ยสบายดีสาวๆโอ้คือว่าว่ายน่ารักจังเลยอ่ะสาวๆยังเจ้าสู้คือเก่าเลยเอ้ยเอ้ยไหวปะป๊าไหววะเนี่ยไอ้ห่างกันมาเนี่ย
ลาบลาบลาบ
ไม่อยากลาบลาบสุกได้ไอ้ลองมาดู
ลาบ
ลองลองแซ่บๆผมดูไม่เป็นหอมขนาดไหนเจ้าได้เมาได้เจ้าได้เมาได้ต้องเจ้าต้องกินแบบที่ว่าแบบธรรมชาตินะเออต้องกินแซ่บ
นี่น้ำเนาะ
ลองดู
สบายดีสบายดีทุกคน
เป็นยังไงเป็นยังไงรสชาติได้ปะ
ได้แล้ว
สุดยอดเนาะอันนี้แกงต้มข้างในพี่น้อง
แกงเครื่องใน
เออตัวข้างใน
แบบบ้านเฮาเลย
สูตรสูตรบ้านได้
แม่นแม่นแม่น
สูตรบ้าน
แบบอยู่เมืองลาวเลย
แม่นแม่นแม่น
เอาเด้อ
ใส่ผักอีเลิศหอมเด้อหอมเนาะเป็นยังไงเป็นยังไง
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
ในเรื่องของผม
สุดยอดจะไหนเอ้ยบ่เห็นงามคือเก่ายังยังยังแท็กซี่คือเก่าไรอันนี้สาวบ้านหอมเลยพี่น้องเลยอันนี้สาวบ้านหอมเลยมาตำตำพี่น้องมามามาขอบใจเด้อมาจามมาขอบใจเด้อเป็นยังไงไส้กรอกสุดยอดเราอยากเตะบาทมามาต่อ <laughs> ไอ้เจ้าก็ว่าบักฮาในเมาเลยอันนี้เอฟซีมาจากแคนาดา ຫຼັງຈາກເຕະບານມາຕໍ່
I love you, brother.
Thank you, thank you.
I wanna see Corona versus Corona ໃສ່ກັນ.
ແມ່ນວ່າອ່າ
Guys, I go watch.
Yeah, okay, okay.
ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກໍ O C.
ເອີ Yeah, ຕໍ່ຕໍ່ມັນ entertainment ໄອ້
I
ມີແຕ່ພີ່ນ້ອງໝົດເລີຍ
มาแล้ว ด้วย ที่มาถ่ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใกล้ใกล้มานี่ใกล้ Winner, winner, winner.
ໜຶ່ງສອງເອີ ໄດ້ມາເລີຍວ່າ
โอ้ยเดนางเดนางขอหอมแก้มสะสองนางสองสิพ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มสะสองนางสองสิพ่อได้อยู่บ่สาวได้น้อหับปากว่าได้สิขอน้องแต่งงานบ่ต้องย่านเรื่องอื่นนะสาวบ่ต้องย่านเรื่องอื่นนะสาวขอสะสองแรงสองนั่นไม่ขอหอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นบักเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใด เจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดแก้วสุขาวคือนวลหักแห้งได้น้อง ใจใส่ห้องอย่าเป็นผัวกอดกาย ใจใส่ห้องอย่าเป็นผัวกอดกายขั้นบุญหลายได้เป็นคู่น้อง คู่น้องสิหอมแก้มสุคืนตื่นแต่เช้าไอ้ายสิลุกมาหอมมาแต่งงานนั่นคือว่าจึงอยากได้น้องลาขอน้องแต่งงาน การหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญ การหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเหตุใดมีเงินใส่ เมียงามต้องหาเงินเก่งแก้มจะเป็นสิหอมเอาหอมเอางานหากอายสิสู้บ่เศร้างานหากอายสิสู้บ่เศร้าคือเห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ท้อเฮใจลอยใส่สองหอมแก้มใจลอยใส่สองหอมแก้มได้แต่น้ำแล้วมันละยายแก้มหัวบ่อยผัวนอกใจแก้มหัวบ่อยเขาจึงเอิ้นแก้มบางเงินคือว่า เขาจึงเอิ้นแก้มบางเงินคือว่าจึงอยากได้น้องลาขอ การหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเหตุให้มีเงินใส่เหตุให้มีเงินใส่
บักไก่โอเคไปยืนเตียงกันด้วยพวกกูตีกันมึงสิลงไปดิ
Why? ได้
มึงสิลงไปดิตีกันดิ
ว่าเสี่ยวบ่ลงไป
ฮะ
ว่าเจ้าเจ้า
กูเป็นกรรมการมาครับกูเป็นกรรมการ
เจ้า เมาเหรอ
Fucking good, man.
เมาอ่ะเสี่ยวลองซิมดูเสี่ยวเป็นยังไง
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บอ่ะลองดูดูลองดูเป็นยังไงเสี่ยวเป็นยังไงโอเคป่ะเสี่ยว
ทั้งสิไปน้ำเขาบ่ว่าหยังดอกละอาย
ดีใจเลยยายวะ
แปรตายคิดน้ำเสียเอาบัด
แม่นว่า จัดเลยจัดเลยมีนะ ไอ้ ยาแต่บ่มีกินเว้ยเต็ม เฮ้ยเจ้า
มือปืนบักตุ้ยมือปืนมึงไปใส่บักตุ้ยนะ
เจ้าหน่อยมาเจ้าเจ้าหน่อยมา บักฮานี่
สิบาทจะค่อยสิบาท
อย่าหน่อยเขาถ่าครับมึงเปิดเข้ามาด้วยเจ้า ไอ้ไอ้หามเซี่ยวมึงไม่กินข้าวกินน้ำเหรอ เมาได้เชียว
โมดัสโตหันยีเป็นซื้ออย่างเดียวมีลายซื้อแม่สมิธลายซื้อ
บ่
โคตกกำลังเสิร์ฟเบียร์พุ่นเนาะ
หลังจากเจอบาบา ปาร์ตี้กันต่อพี่น้อง
เอาลูกลูกเอาเดี๋ยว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  สวัสดีครับ โอ้กินเอาเมาเลย ลงมาเป็น สุดข้างหนึ่งสาวใส่ธานี เจ้าสุดสวยสม
เฮ้ย
สมที่เขาเลือเขาสา ผู้สาวดวงใด ใกล้ไกลขนาดน้ำมายังพ่ายแพ้ กันดา สมคำเขาเอ่ยกล่าวขาน สาวสายน้ำเงิน อายบ่ลืมเมือนแพ้ หากใจน้องบ่เปลี่ยนแปลงแค่คือพ่อแม่มาขอทันที ยานบุญบ่สุมลงคาลงสาวสายธานีเจ้าสุดสวยงาม จะบอกพ่อแม่มาขอ
ไอ้เซี่ยวไหววะไหววะ ไหววะเซี่ยวไหววะ
เมาแล้วเมาแล้ว
เมาอย่างมึงเมาหักนี่วะ เฮ้ยเมาเหล้าเซี่ยว มึงเห็นเมียเมาหัก เออ ไอ้แต่เซี่ยวอันนี้อันนี้เซี่ยวซีดิดอันนี้แต่เซี่ยวเซี่ยวกัน อันนี้ไอ้กูไอ้โห ไอ้โหไอ้ซีดิด อันนี้ลูเซี่ยวลูหัว อันนี้ไอ้ไก่หูเลย อันนี้อันนี้อันนี้ไอ้ไซ อันนี้อ่ะ
เตือนทาน หักน้อง คือไก่ใส่ทานีได้แฟนสวยงามใจดีถูกใจอีหลีสาวหา
ได้เชียวมีมีเราบ้า
ลอยกระจายสาร
ต้องไปเราไปแบงกอกเฮ้ยงามเห็นเมืองลาว
สะดุดตาสำเนืองามเหลือสุดพันนา อุดมใสบ่แก้น้ำทามีสาภาษามีสุพรรณ
ได้เชียวโอเคป่ะ นี่เราเริ่มใจเราเราเราเอ้ยเชียวนะครับกูกำลังไปซื้อเหล้า
ขอน้อมนมัสการบริไซคำมูลทบทวนให้ศึกษา
เอามา อาใหญ่มา แม่มาเชียว
ลาสั่นจังงามแข็งลาผู้กองนมัสการบริไซคำ
ไม่ใช่เพื่อนเมาป่ะ
ทบทวน
เมาหยังเมาหยังเมาอย่างเพื่อน
เมาแล้ว
ว่า
ดาน
เอ้ยก็ไปถามหามือ
อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์